สวัสดีค่ะผู้ติดตามช่องพายุสายฝน วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์สำคัญที่ต้องรู้ทั้งเรื่องพายุโซนร้อน เฟิงเฉิน และผลกระทบอากาศต่อประเทศไทยในช่วงนี้ วันนี้ภูมิภาคตะวันออกของทะเลจีนใต้และฟิลิปปินส์มีพายุโซนร้อน เฟิงเฉิน ที่เคลื่อนตัวและสร้างฝนหนักในหลายพื้นที่ ขณะเดียวกันประเทศไทยยังคงได้รับลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ พัดพาความชื้นเข้ามา ทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายในหลายภาค โดยเฉพาะภาคใต้ที่เสี่ยงฝนหนักและคลื่นลมแรง ข้อมูลอัปเดตจากสถานการณ์ปัจจุบัน ยืนยันการขึ้นฝั่งและผลกระทบในฟิลิปปินส์แล้ว พายุเฟิงเฉิน เคลื่อนผ่านเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ เกิดฝนหนัก น้ำท่วมขัง และมีรายงานการอพยพประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างประเทศ และภาพดาวเทียม ชี้เส้นทางที่พายุจะเคลื่อนออกสู่ทะเลจีนใต้ ก่อนมีแนวโน้มเลี้ยวขึ้นทางฝั่งจีนหรือเวียดนามในวันถัดไป สิ่งนี้หมายถึงจะมีฝนเพิ่มขึ้นในทะเลอันดามัน และอ่าวไทยผ่านการส่งความชื้นเข้ามาแบบซ้ำๆ ซึ่งอาจทำให้ฝนสะสมในภาคใต้ของไทยรุนแรงขึ้นชั่วคราว ภาคใต้ เสี่ยงฝนหนักถึงหนักมาก คลื่นลมในทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และจะสูงกว่า สอง เมตร ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ดังนั้น เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และระวังน้ำท่วมฉับพลันบริเวณชายฝั่งและพื้นที่ต่ำ ภาคกลาง กรุงเทพ มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางช่วง โดยเฉพาะช่วงเย็นถึงค่ำ หากฝนตกหนักกระทันหัน อาจเกิดน้ำท่วมขังในจุดที่ระบายไม่ดีได้ จึงเตือนชะลอการเดินทาง หากท้องฟ้ามืดจัด ภาคเหนือ อีสาน มีโอกาสฝนฟ้าคะนองเป็นจุดๆ โดยเฉพาะพื้นที่เชิงเขาและลำน้ำเล็กๆ ที่อาจมีน้ำไหลบ่า ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากบริเวณหุบเขา ให้จับตาจังหวัดชายฝั่งของภาคใต้ เช่น สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต สงขลา รวมถึงอ่าวไทยตอนล่างและฝั่งอันดามัน เพราะมีความเสี่ยงทั้งฝนหนักและคลื่นสูง สรุปวันนี้ พายุเฟิงเฉินสร้างผลกระทบหนักในฟิลิปปินส์ และยังส่งผลโดยอ้อมให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคใต้ ซึ่งต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและคลื่นลมแรง ติดตามการอัปเดตแบบเรียลไทม์จากช่องนี้ และจากกรมอุตุเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางพายุ หรือระดับการเตือนภัย ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องพายุสายฝน อยู่กับเราทุกลมทุกฝน ตามพายุไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พบกันตอนหน้า ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ